สวัสดีครับ ก็ตอนนี้อยู่กับผมตังนะครับ ก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าเวที วันนี้เรามีถ่าย เอ็ม วี เพลงได้ยังนะครับ ก็สภาพแบบนี้ก็ง่วงมากไม่ไหว วันนี้นัดเช้ามาก นัดหกโมงเช้า เราต้องตื่นตั้งแต่ตีห้านะครับ หลายคนสงสัยใช่ไหมครับว่าคนในวงอยู่ไหนกันก็เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่า ทุกๆคนก็คือตอนนี้กำลังวุ่นวายมีผมมาว่างอยู่คนเดียว ไม่รู้ว่าจะโดนไล่ออกจากวงเมื่อไหร่นะครับ ครับแล้วก็นี่เลยครับเป็นเป็น ห้องพักของพวกเรา สภาพเป็นอย่างที่เห็นครับ ทุกคนสภาพ เร่ร่อนมี ไอตียิ้มอยู่ตรงนั้น คนหนึ่งครับแล้วก็มีไอตีสองนั่งอยู่ อันนี้ก็วันนี้พระเอก เอ็ม วี ของเราก็
ไม่ต้องเสือกกับกูตอนนี้ เอาดีครับ คนดูแหม
โอ้ โห
วันนี้ทำงานเช้าเลยนะครับเป็นไงบ้างครับตังกินข้าวยังฮะ
โอ้โหทานเรียบร้อยแล้วครับผมก็นี่นะครับแม่งตอแหลที่สุด นี่ก็พระเอกซีรีส์ของเรานะครับหน้าตีกันเลยทีเดียว สุดยอดเลยครับ อันนี้น้องแม่ของเรานะครับเป็น
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นเป็นคนด้วยนะครับ
เป็นอะไรครับ เป็นคนเจ้าของ
เป็นคนยกของไม่ใช่โอ้ยเยี่ยมตื่นเช้ามายกของสนุกเลย ครับก็ถึงเราจะไม่สนิทกันแต่จรัญสนิทวงศ์นะครับ
ตื่นเช้าคือนกที่
ขยัน
อ๋อ
อ้าว
ขยันนะ
ไม่ถูกเหรอพี่นกที่ตื่นเช้าก็คือนกที่ขยัน
แล้วปกตินกที่ตื่นเช้าคือนกที่ไม่ได้นอน
คำสุภาษิตอยากจะฝากทุกคนไว้นะครับ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งตื่น
วันนี้ก็เตรียมพร้อมอย่างดีครับไม่ได้นอนใช่เล่นเกมไปตังนี่มาตีห้าสี่สิบแปดครับรักงานแต่ว่านอนอยู่ในรถรอดูกันว่าวันนี้สนุกสนานแค่ไหน
มาช้า
อ่ะไอ้องศาการมองเราก็โอเคแต่ว่ามันสูงไปนิดนึงอาจจะเอาไอไลน์ลงมา
ต้องกินเครื่องดื่มชูกำลังนะครับเพราะว่า ไม่ได้นอน
แล้วทำไมนายไม่นอน
ก็เราตั้งใจทำงานไง
โอ้โห
ไม่เกี่ยวเล่นเกม
เล่นเกมเฉยเป็นไงซีนแรกซีนแรก
ทีแรกก็ตลกดีครับ ปัญญาอ่อนเดียว
อ่าดูดิเป็นไง
ไม่เคยทำ
สวัสดีครับผมเฟรชชี่ครับปีหนึ่ง
ในชีวิตจริงรับยัง
ชีวิตจริงไม่ได้รับ
รับอะไรอ่ะ
รับน้อง รับอะไรครับมิก
น้องตังกับน้องฟอนต์ไง
รับความสุข รับความสุขจากเพลงนี้ไปก่อนนะฮะ
เพลงอะไรครับเพลงอะไรครับ
ได้ยัง
ไปทอดไปแล้ว
หมายถึงว่าเข้าไปฟังได้ยังนี่
อ๋อ นี่เข้าไปฟังกันได้หรือยังนี่
ขออีกทีหนึ่งตอนตอนชูอ่ะชูชูมาฝั่งนี้อ่า ชูอย่างเงี้ยกันเออแล้วเราก็ค่อย
เป็นไงบ้างครับ
ร้อนครับนี่
ร้อนไหมแต่ละคน
นิดนึงครับ เอาเอา
วันนี้อุณหภูมิประมาณศูนย์องศา
ลบ ลบยี่สิบเจ็ดนะครับแต่ว่าแบบมันอยู่ในที่ร้อนชื้นนิดนึงก็เลยเหงื่อออกใช่ไหมครับเท่
เดี๋ยวนะ อุ้ย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันดีกว่าพี่ผมว่านะโอเคไปนู่นเลยไป
เราเจอระเบิดบกที่หนึ่งเลยครับ
ไปแดกน้ำด้วยพี่
ไปไปดูระเบิดบกครับระเบิดบกระเบิดโดนเก็บไปแล้วนะฮะเมื่อกี้มีระเบิดก้อนเล็กๆอยู่ตรงนี้แต่ว่าน่าจะเก็บไปแล้วครับแต่เมื่อกี้เรามีทำ mark ไว้นะครับว่ากระสุนจริงมันตกตรงไหนไม่รู้ ล้อเล่นล้อเล่น <laughs> ไม่จริงไม่ใช่
โอ้
จบรายงานเพียงเท่านี้ครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏。
ตังตังรีวิวน้ำกรองหน่อย
น้ำนี้นะครับ ต้นกำเนิดมันเนี่ยอยู่ที่ยอดเขาเหลียงซาน ตอนนั้นเนี่ยผมได้ไปเที่ยวที่ประเทศอินเดียโหตอนนั้น มันเป็นเวลานานมากเดินทางไปบนยอดเขา ก็น้ำนี้น้ำฝรั่งครับ
แล้วมันไปอยู่ในที่จีนนะ
มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกูอยากพูดอ่ะ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรทั้งนั้นเลย โอ้โหก็จริงๆซีนต่อไปที่เราจะถ่ายเป็นซีนไม่รู้ครับ
ซีนสักซีนหนึ่งที่อยู่ใน เอ็ม วี แล้วกันติดตามครับผม
แต่ตอนนี้เดี๋ยวเป็นฉากไอ้มาร์คตบโต๊ะ ดูนะครับ ผมเดาว่ามันเจ็บแม่งเจ็บแน่ๆ อุ้ย นี่ เป็นไงผม
เรื่องนี้นะฮะ based on true story นะฮะ โฟกัสไปที่พี่สองคนด้านหลังที่กำลังใส่ข้าวอยู่
โฟกัสไปแล้ว
นั่นแหละฮะ ก็มีพี่ที่ใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ยเป็นผู้หญิง แกก็ถามผมว่า น้องน้องชื่ออะไร ผมก็บอกผมชื่อฟอนต์พี่ เขาก็บอกว่าอ๋อเหรอ อยู่วงดนตรีอะไรอ่ะ ศิลปินเหรอ ผมก็บอกอ๋อใช่ครับ แล้วมีเพลงอะไรบ้างอ่ะ ผมก็นั่งคิด ไอ้เหี้ยจะพูดเพลงไหนที่ดังที่สุดดีวะ แต่พอคิดไปคิดมา เออ งั้นพูดไปเลยห้าเพลง ผมก็เริ่มเลยเทีย เอ่อไม่ได้ไปต่อลบเลือนเฟน ผมก็บอกพี่รู้จักสักเพลงไหม เขาบอกแกก็บอกไม่ไม่รู้จักสักเพลงเลย ผมก็บอก เออ งั้นเดี๋ยวสักวันหนึ่งถ้าดังก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ แล้วแกก็บอกว่า เออเนี่ยเดี๋ยวเรา งั้นเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยเผื่อวันหนึ่งดังอะไรเงี้ย ใช่ ประทับใจนะฮะโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีเนี่ย สนุกฮะเพราะหนุ่มสุดฮอตเขาขอถ่ายรูปผมผมเขินมากเลย ผมไม่รู้จะทำตัวยังไงเลย
สวัสดีครับเฟรชชี่ปีหนึ่งน้องแม็กซ์สวัสดีครับ สวัสดีครับเฟรชชี่มิกปีหนึ่งสวัสดีครับ เฟรชชี่ตังทักทายนะครับ น้องตัง น้องตังคณะอะไรครับ
ตัง
คณะกรรมศาสตร์ คณะกรรมศาสตร์ผมคณะปลาเค็ม
กระทำไปเกีย
คณะอะไรครับคณะปลาเค็มครับ ลอก คณะมีความสุขอยู่นะคุณวังคณะอะไรครับ คณะหมูกรอบครับ
กระทำกรอบ
คณะคณะกรีฑาครับ
นี่
ทำไมต้องคณะกีฬาครับ
สาขาวิ่งราว
ครับผมก็วันนี้เป็นการถ่ายแบบครั้งแรกๆเลยที่เราแบบไม่ค่อยเลทนะครับแล้วก็สนุกมากคือเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ค่อนข้างแบบเออจังหวะสนุก แล้วก็แบบอยากทำอะไรที่มันแตกต่างนะฮะก็รอติดตามดูนะครับว่ามันมีอะไรฮาๆซ่อนไว้อยู่บ้างนะ
ให้ฉันเรียกเธอว่าแฟนได้ยัง